ครับผม
ใส่บัตรยกมือขึ้นได้เลยนะฮะ300 บาทสแกน รอน้องได้เลยนะครับ
โยโย่
ฟ้าจ๋า
ไปแล้วนะ
อ่ะอิงฟ้าจ๋าวันนี้เราตัดสิน
งานเลยค่ะ ค่ะ
มาร่วมงานเนาะมาเชียร์เป็นไงบ้างบรรยากาศ
ก็แอบลุ้นเหมือนกันเห็นก็บอกว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะบอสชอบหักปากกาเซียนไงใช่ไหมเราก็รอลุ้นดูว่าคนที่เป็นตัวเต็งถ้าทำมาตรฐานไม่ดีแล้วว่าก็มีสิทธิ์ที่จะได้ครองตำแหน่งไปแต่ว่าสำหรับม้ามืดถ้าทำผลงานได้ดีตีตื้นขึ้นมาได้เอาชนะใจเขาได้ก็มีสิทธิ์ที่จะมงเช่นเดียวกัน
อ่า อย่างบางคนจะปักธงในใจแล้วคนนี้แน่เลยคนนี้แน่เลยอะไรเงี้ยเราในฐานะที่ผ่านเวทีประกวดมามันมีโอกาสไหมที่จะแบบมีตุ๊บได้นะอะไรแบบนี้
เราก็เห็นในมิสแกรนด์มาเยอะเนาะเรื่องของการตัดสินใจแต่ว่าพอมาเป็นเวที Miss Universe เนี่ยมันอาจจะมีกรรมการที่หลากหลายมากขึ้นคนที่ช่วยตัดสินอาจจะมีมากกว่าด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูเดาใจยาก
แล้วตัวฟ้าล่ะคะมีใครในใจไหม
เอออันนี้พูดได้เลยอิงฟ้า
เอ้ ย
พูดได้เลยโปรเราเปลี่ยนหรือไม่
พูดได้เลย
ก็มี
อ่า
ไม่เปลี่ยนค่ะไม่เปลี่ยนก็ม
ไม่เปลี่ยนยังโปรเดิมี
top five ในใจค่ะในใจ
แล้วคนมงเลยล่ะมีไหมฮะคนมงเลยอะไรอย่างเงี้ย
คนมงพูดจริงๆว่าสูสีอยู่สองคนที่เรารู้สึกว่าแบบสูสี
ก็คือตัวเต็งจ๋าเลยสองคน
ก็ตัวเต็งค่ะถ้าทำมาตรฐานไว้ได้ดีอยู่คิดว่าโอกาสมงสูงมากๆค่ะ
เพราะว่าพูดแบบนี้หลายๆคนทายแล้วนะทายชื่อนั้นแล้วนะ
อิงฟ้า
ว่าฟ้าหมายถึงว่าฟ้าหมายถึงใครอ๋ออิงฟ้าถูกต้อง
อิงฟ้า
อิงฟ้าชาลอต
ก็ ถือว่า ก็ลุ้นด้วยอ่ะเขาก็ลุ้นด้วยเขาก็เดาใจบอสยากเหมือนกันยังไม่ได้ถามเขาเลยว่าแบบ
อ่า
ว่าเล็งอะไรไว้
อ๋อแสดงว่าก็ยังไม่ได้คุยกับบอสใช่ไหมคะว่าเฮ้ยบอสเอ๊ะบอสจิ้มใครนะ
ยังค่ะ มีแต่คุยกันเรื่องตอนนี้คุยแต่เรื่องกัน production ว่าแบบมีแต่ชื่นชมเขาว่าทำออกมาได้ดีมากๆการจัดงานเวทีแสงสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไม่ได้คุยถึงภาพรวมของนางงามว่าชอบใคร
อิงฟ้าคิดว่าวันนี้เจ้าที่ชอบสีอะไรคะ
ไม่รู้เลย พูดไปเดี๋ยวไม่ไปตรงชุดใครว่าหนูไม่รู้
อิงฟ้าไม่หลงกลอิงฟ้าไม่หลงกล
เราเห็นแล้วเหรอเราเห็นชุด
ยังค่ะยังไม่เห็นนางงามเลยยังไม่เห็นเลยค่ะแต่ถ้าสัมเสร็จคิดว่าน่าจะได้เห็น
แล้วพี่ฟ้าชอบสีอะไร
หนูอ๋อ
ชุดรอบ final อะ
เอาเราไม่รู้ไงเราไม่รู้
ชุดรอบ final ปกติมันควรสีอะไรมันถึงจะเด่นเด่นเด่นและเด็ดเด็ดมง
เออ
อะ
ก็คงไม่พ้น
ทอง
เงิน
ทองเงินอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แดง
ทองเงินแดง
เออ
เขียวฟ้าเหลือง
ทุกสีละทุกสีละเออ
เอาพูดให้หมด
เอาให้กำลังใจค่ะวันนี้เราจะได้คนมุง
ค่ะ
Miss Universe Thailand 2025 คนแรกของพี่ณวัฒน์ละ ให้กำลังใจหน่อย
ก็ ไม่ว่าใครจะได้ตำแหน่งในค่ำคืนนี้ไปก็คิดว่าสมมงอย่างที่สุดแล้วก็แสดงความยินดีล่วงหน้าไว้เลยค่ะแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ได้ตำแหน่งที่หนึ่งไปหรือว่า The Winner ไปก็ไม่เป็นไรเชื่อว่าบอสเขาคงอาจจะเล็งๆคนที่จะ
มีอีก
มาทำงานด้วยไว้อยู่แล้วก็ต่อยอดกับเส้นทางตรงนี้ได้
อื
ก็ welcome เนาะเข้ามาอยู่ครอบครัวเดียวกัน
Welcome welcome ค่ะ welcome เลย
อ่ะอัปเดตเมื่อกี้เห็นบอกว่าซีรีส์เราจะได้ดูเดือนไหนนะตุลาเอ้ยตุลา
สีบุผาบุผาไหมฮะ
มีทั้งซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์
อ่า
ถ้าเป็นซีรีส์ก็จะเป็น Unlimited Love ที่ทาง MGI เป็นผู้ลงทุน แล้วก็ นำน้องๆในค่าย MGI เงี้ยค่ะมาแสดงซีรีส์ก็จะมีหลากหลายคู่ที่เราได้เห็นกันของน้องๆเมื่อกี้เนี้ยค่ะ
อืม
ก็เปิดตัวไปเมื่อวานสำหรับตัวอย่าง ซึ่งจะได้รับชมกันในเดือนตุลาคม ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่เปิดไปแล้วก็คือเรื่องบุปผาค่ะ ใช่ที่มีนักแสดงก็เปิดไปแล้วว่านักแสดงหลักแล้วก็สมทบมีใครบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ปีนี้ก็คือได้เจออิงฟ้าแบบ ยาวๆเลย
ยาว
ยาวยาวเพราะว่าจริงๆก็เหลืออีกประมาณไม่เกิน4คิวเราก็จะปิดกองบุปผาแล้วก็จะไปต่ออีกเรื่องหนึ่งเลยใช่ค่ะ
เรียกว่าเราครองทุกจุดทุกพื้นที่แล้วนะตอนเนี้ยละครหนัง
ๆภาพยนตร์
ภาพยนตร์พรีเซนเตอร์
จริงๆเมื่อวานคือวันครบรอบของวิมานหนามครบรอบ 1 ปีที่ได้ฉายในโรงภาพยนตร์อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็รู้สึกแบบขนลุกเหมือนกันเพราะว่าตอนที่เราดูว่าแบบเฮ้ยครบรอบแล้วเรายังอยู่ในลุคที่เรากำลังถ่ายเรื่องบุปผาอยู่อะไรเงี้ยคิดว่า ปีหน้าต้องมาอีกเรื่องหนึ่งต้องมาแน่ๆอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเรื่องบุปผาไว้ด้วย
เออ
เพราะว่าเป็นอะไรที่ ก้าวข้ามผ่านความกลัวไปเยอะมากๆคิดว่าหมูว่าเดือดแล้วอะไรเงี้ยถ้ามาเจอเรื่องนี้ก็คือ
เดือดกว่า
ที่สุดค่ะ
อืมไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับบุผา
80% แล้วค่ะ 80% แล้วค่ะ ก็เหลืออีกนิดหน่อยก็ พยายามจะ แต่ด้วยความที่นักแสดงเรื่องนี้คือมืออาชีพกันทุกคน เราถ่ายกันไปแบบเร็วมากแล้วออกมาดี ดีเกินคาดกว่าที่คิดเอาไว้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าคนดูน่าจะชอบ
ถามความรู้สึกหน่อย
เนื้อเรื่องมันจะเหมือนกับภาคที่แล้วหรือว่ามันจะแบบใหม่หมดเลย
ไม่เหมือน แต่ว่าขออุบไปก่อนว่าจะไปในทิศทางไหน
อืม
อ่า
ให้ทุกคนได้ไปคาดเดากันเล่นๆ เพราะว่าเหมือนพอปล่อยนักแสดงหลักไปที่มีพี่อโป
spoil
มีน้องฟีน มีพี่เจดแล้วก็มีพี่แจ๊ดทุกคนก็ไปเดากันว่าคนนู้นเป็นนั่นเป็นนี่หนูก็อ่านกันแล้วก็แบบนั่งอ่านกันอ่านด้วยกันยังไงก็ว่าเดาผิดนะเดาเฮ้ยคนนี้เดาถูกอะไรเงี้ยก็แต่ว่าเป็นการรีเมคที่
อ้าว
มัน
สดใหม่เหรอ
ใช่แล้วมันมีความแบบ ทำให้คนดูคิดต่อได้แล้วก็ว่า มันจะไปในทิศทางไหน มีความสนุกและตื่นเต้นตลอดทั้งเรื่องแน่นอนค่ะ
พอเปิดตัวเป็นเราหลายๆคนก็ว้าวมากเพราะว่าก่อนหน้านี้แบบว่า หลายหลายๆคนแบบว่ายังไม่ทราบว่าจะเป็นใครอะไรยังไงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็กว่าจะลงตัวเรียกได้ว่า แต่หนูเชื่อหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของ destiny ว่ามันแบบทุกอย่างมันถูก
ลิขิตมาแล้ว
กำหนดมาแล้ว แล้วพอทุกคนไปเข้า character ในเรื่องเนี้ยเขาก็เล่นกันแบบอุ้ยพูดเราขนลุกนี่นี่นี่
เออ
ชิมาละ
อ่า
สุดมากค่ะ
แล้ว
พูดได้คำเดียวว่าคุ้มคนดูที่สุดแล้วเอาแค่ว่าตารางงานของแต่ละคนที่แบบบางคนคือเลิกงานตี 3ตี 4ตอนเช้ามาถ่ายอย่างเงี้ยอย่างฟ้าบางทีก็ยังไม่ได้นอนเลยเรามาคือคิวของทุกคนหนักมากๆแต่ว่าพอถึงเวลา5 4 3 2ทุกคนก็ใส่กันสุดเหมือนกัน
มันเป็นสาเหตุที่ไม่ค่อยได้เจออิงฟ้าออกงานอีเวนต์ด้วย
ด้วยค่ะเพราะว่าแต่ละเรื่องก็พยายามจะปิดให้ได้ภายใน1 เดือนเพราะว่ามันมีเรื่องต่อไปรออยู่ใช่เพราะว่าเรื่องพอปิดบุปผาปุ๊บในเดือนสิงหาคมกันยาเราก็ต้องไปเรื่อง นาทีร้อยเล่ห์ต่อซึ่งก็จะอยู่ที่ต่างจังหวัดด้วยอะไรเงี้ยค่ะช่วง
คิวโฟยังคะตอนนี้
เริ่ม
เริ่ม
ค่ะเริ่มโผล่แล้วก็จะมี Lady B ต่อ อย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่ค่ะ
แสดงว่า งานใหม่จะแทรกเข้ามาตอนนี้ก็คือต้องเบียดอย่างเดียวเท่านั้นใช่ไหมมีโอกาสยังมีช่องให้ลงบ้างไหมคิว
ต้อง หนูแอบทราบว่าเหมือนแบบมีมาเพิ่มเรื่องสองเรื่องแต่เขาก็ยังไม่บอกหนูหรอกคงกลัวหนูท้อ <laughs> ว่าเวลาเจอแฟนคลับต้องบอกเลยว่าเอ้ยบางทีแบบ
หายไป
คอยเรียกอิงฟ้าบ้างนะเพราะตอนนี้มันไม่รู้เป็นใครแล้วเนี่ยอะไร
เออ
เพราะว่าแต่ละเรื่องพอเราลงไปลึก มากๆก็ดึงตัวเองกลับมาสวิตช์กลับมาค่อนข้างยากเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเพราะวันนั้นอินกับอะไรหนูก็ไปสุดเหมือนกัน ก็ได้เจอแฟนคลับได้เจออะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกเริ่ม relax ขึ้น
อืม
ได้ชาร์จแบตมากขึ้น
เคยอินจนมันดิ่ง ไปเลย
มี
มันถอดไม่ออกไหม
เมื่อวานค่ะมีเมื่อวาน
อืม
มีฉากที่เราจะต้องถ่ายเราใช้พลังเยอะมากๆพอมัน cut ไปแล้วอย่างเงี้ยก็คือนักแสดงทุกคนแบบ นั่งคุกเข่ากันคนละมุมคนละมุมอะไรเงี้ยแล้วก็ให้กำลังใจกันคือกลับมานะกลับมา
อืม
เป็นตัวเราอะไรเงี้ยก็
แล้วตอนนี้พอ character เราทุกเรื่องมันแต่ละ
เอาเรื่อง
character ไม่ตรงกันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยฟ้าพอต้องไปเล่นอีกเรื่องนึงเราต้องยังไงบ้างอะคะ มันมีแบบ
พยายาม
สับสนบ้างไหม
มีค่ะพยายามหาความเข้าใจของตัวละครแล้วก็ต้องออกให้ได้ค่ะเพราะว่า มันมีนักแสดงมีทีมงานที่เหมือนเขาก็รอให้เราแบบว่าเต็มที่กับบทบาทที่เราได้รับในแต่ละวันอะไรเงี้ยก็พยายามแบบคุยกับผู้กำกับเยอะๆทุกเรื่องเลยหนูจะคุยกับผู้กำกับเยอะมากว่า ตัวละครตัวนี้ต้องการอะไรความแตกต่างหรือว่าเราต้องสร้างตัวละครขึ้นมา ให้คนเชื่อและตัวเราเองเชื่อมันก็ต้องใช้เวลาด้วยอะไรเงี้ยใช่
อ่ะสุดท้ายอยากถามความรู้สึกส่วนตัวหน่อยคิดว่าอะไรที่ทำให้เราไม่เคยจมไม่เคยหายไปจากใช่
เออบังตลอด มหาชนเวอร์
ไปจากพื้นที่งานพื้นที่สื่อทุกอย่างเลย
หนูว่าน่าจะความตั้งใจที่หนูตั้งใจมากๆจริงๆไม่ว่าจะทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าอย่างภาพยนตร์หรือ ผลงานที่ทุกคนได้รับชมผ่านทางหน้าจอเงี้ยคือหนูก็ใส่สุดเท่าที่จะสุดได้แม้ว่าบางวันก็คือแบบสติสเติเราจะหลุดลอยไปบ้างบางทีก็มีหรือว่าบางทีแบบแอบ เข้าโรงพยาบาลก็มีเงียบๆอย่างเงี้ยที่ จะต้องถ่ายซีรีส์ ซีนเช้าซีนแรกแล้วตื่นมาแล้วแบบปากขยับไม่ได้
อ๋อ
<laughs> ต้องแอบไปฉีดสเตียรอยด์อย่างเงี้ยก็มีซึ่ง ก็ต้องทำเพราะว่า production ทีมงานทุกคนรออยู่ไม่ไปก็ไม่ได้ ไม่ถ่ายก็ไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่าแต่พอมันออกมาเรารู้สึกแบบภูมิใจที่อย่างน้อยคือเราทำให้ ก่อนที่จะให้คนดูรักอะทีมงานทุกคนต้องรักเราก่อนอะต้องรู้สึกว่ามัน impact แล้วก็ทุกอย่างมันออกมาดี แล้วมันก็ส่งถึงคนดูเขาก็รู้สึกได้ว่าเราตั้งใจในทุกๆอย่างที่เราทำแล้วก็ความจริงใจด้วย
โอเค ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตหน่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบ